ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญห่อข้าวสากเนาะหรือว่าบุญเดือนสิบของทางฝั่ง สปป.ลาวพี่น้อง แล้วก็เป็นมื้อเดียวกับ อ่า กับภาคอีสานของฝั่งไทยเนาะ เฮ็ดหยังสาวอา <laughs> เดี๋ยวแม่ก็เตรียมพาข้าวเนาะพาข้าวลงจังหันได้อพี่น้อง ไปคนก็เต็มวัดเด้อพี่น้องก็เป็นมื้อใส่บาตรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าวันพระใหญ่ของฝั่งไทยอันนั้นเอง แล้วก็มีพระเวรแล้วก็ต้นเนาะต้นกาลพฤกษ์ที่บ่าวสุขถืออยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าหันอันนี้บ่ได้เนาะโอ้คนหลายหลายพี่น้องเห็นบ่เพิ่นหลั่งเข้ามาวัดแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดต้นเฮ็ดกอยเนาะห่อข้าวสากนี่บุญอิหยังแหมบุญเฮ็ดเพื่อหยัง
<laughs>
บ่
ห่อข้าวสากบ่ เฮ็ดเพื่อตามประเพณีฮีตคองเก่าแหล้ว บ่จัก บ่จักสิเว้า
สาวเขียวขอนข้อยเจอเจ้าแล้ว <laughs>
<laughs> สบายดี
ข้อยสิมาหาสาวเขียวขอนเด้อพี่น้องจำได้บ่สาวเขียวขอน สวัสดีสาวเขียวขอน
กี่ตัวนะ
สื่อคือว่าคือสื่อ
เอามาตัวขวมเบิดอะขวมเบิดอะ
สุดเจ้าคือมาคือสื่อแท้
ความนะ
ย่อยเอาเบิดอะ
หืม
แต่ว่าตะเคินนะเดี๋ยวนี้
อีหยัง
เขาว่าซิมื้อตำบักหุ่งจะแซ่บหลายมื้อนั้นฮะ
แล้วว่าเขาบ่เห็นจะเอาลงดอกเขาบ่ได้เบิ่ง
อุ๊ย <laughs> บ่ได้เบิ่งอีหลี
เอาอีนี้แล้วจะบ่เอาลงเขาเขาไปเบิ่งบ่เห็นข่อยเพราะอ่าน
ข้อยเอาลงแล้วข้อยเอาลงแล้ว เอฟ ซี จนรู้จักเจ้าแล้ว
ถ้าจะพูดสิดูดมือเพิ่นน่ะ <laughs> จะพูดสิดูดมือเลยสอง
ข่อยก็ว่า
นี่เนาะกับเอ่อแฟนสาวฝนเนาะเพิ่นเพิ่นชื่อ
มือ
บ่แม่นว่าได้ถ่ายกี่ตัวสิไปเสือมันมันตัว
สาวฝนดอกบ่แม่นเขียวขอนพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้อนี่ จะมาทำบุญอยู่บ้านบ่มื้อนี้
แม่นมัน
พาแฟนมาทำบุญอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านเกิดพี่น้องห่อข้าวสาก
สบายดี
ไปก่อนเด้อบ๊ายบายห้วยสักพุดโอ้เด็กๆบ้านน้อยเพิ่นก็ได้ขี่รถไถมาเนาะพี่น้องโอ้มีหยังแน่นี่มีพาข้าวทิพย์พี่น้องห่อข้าวเดือนสิบจะมีพาข้าวทิพย์เด้อต่างจากห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็ถ่าสูตรต้นเนาะพี่น้องตอนนี้ครูบาเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องครูบาในบ้านบ่าวสุขก็มีองค์เดียวเด้อพี่น้องเด้อห่อข้าวเดือนสิบก็จะประมาณมีแบบเฮ็ดต้นเนาะพี่น้องเฮ็ดต้นพาข้าวทิพย์แล้วก็ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะพี่น้องยามเช้าเนาะแต่ว่าห่อข้าวประดับดินแม่นเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเดือนก่อนต่อมาก็อีกสิบห้าวันก็ฮอดมื้อนี้พี่น้องบุญข้าวสากเนาะหรือว่าห่อข้าวเดือนสิบทางลาวพี่น้องเพิ่นสิสูดต้นเนาะทำบุญกับอ่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วพี่น้องเจ้ากรรมนายเวร ຕອນນີ້เราก็ถวายต้นให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้อง
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบายดีเดือนเก้า เก้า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 เจ็ดพี่น้อง อ่า เอฟ ซี น่าจะบ่รู้เนาะว่าข้อยอันนี้เล่นมุกอิหยังคือว่าสบายดีน้อย
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
หวยมันออกเก้าเก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
เราสิขึ้นไปใส่บาตรได้บัดนี้พี่น้องหลังจาก
ใส่บาตรกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดต้นแล้วเนาะครูบาเพิ่นก็แล้วแล้ว คนก็หลายเดะนี่เราสิมานั่งฝ่ายเบื้องนี้ได้บัดนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาเนาะพี่น้องคนหลายหลายห่อข้าวเดือนสิบเราเนาะพู้นคนเต็มเลยพี่น้อง เต็มหอแจกเลย ฝ่ายเบื้องนี้ก็เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ มืดเด้บ่เห็นว่ะ เออเห็นอยู่ มันมืดมันมืดบ่าวคำสิงอยู่พู้นเนาะสิงทักทายติหมอนี่
ก็ไปนั่งข้างหลังที่ถ่ายมันจึงเห็นกูแน่กูบ่เห็นกูได้แนว
เห็นอยู่เห็นอยู่
กูก็อยากเข้ากล้องคือกัน
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดอ่า ตอนใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สูตรพระหุงเนาะพี่น้อง เหมือนเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะผู้ชายใส่ก่อนพี่น้อง จั่งผู้หญิงตามหลังเนาะ ต่อแถวกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ ผู้สาวพี่น้องเดี๋ยวบัดใส่บาตรแล้วสิพาไปเบิ่งผู้สาวเนาะผู้สาวหลายหลาย ผู้สาวนี่เนาะพี่น้องสาวแต่สาวอันนี้ พู้นผู้สาวอยู่พู้นแฮ่งหลายเนาะ
นี่เนาะพี่น้องก็เป็นประเพณีตามบ้านตามเรือน <laughs> ประเพณีของชาวลาวพี่น้องชาวลาวเราเนาะพี่น้องของชาวบ้าน เดือนสิบใส่บาตรเดือนสิบโอ้ผู้แต่งชุดผู้เฒ่าผู้แก่ก็คันเป็นผู้ชายก็ใส่โสร่งใส่แพเบี่ยง เป็นแม่หญิงก็ใส่ซิ่นใส่แพเบี่ยงคือกัน เฒ่าผู้แก่วัยรุ่นวัยรุ่นหนุ่มสาวก็หลายพี่น้องเอ้ยมาใส่บาตรมื้อนี้
หยอดตังก่อนหยอดตังก่อน
นี่ก็อ้ายสุกเนาะ ข้อยใส่แล้วแล้วนี่ก็จะเป็นตู้บริจาคไว้หยอดเงินใส่ไผมีศรัทธาเนาะ
เปลี่ยนเบื้องดีกว่า
เออ แต่คนบ้านต่างๆหลากหลายพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าก็มา แต่คนแต่งตัวงามๆพี่น้องลงมาบัด นี่ก็เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว ใหม่พี่น้องเอ้ยมีแต่คนงามๆ
ตอนนี้ก็เพิ่นใส่สีเหลืองบ่ได้เนาะยังผู้หญิง สองสาม คนพี่น้อง เพิ่นก็มานั่งท่ารับพรบัดนี้พี่น้องเอ้ยรับพรแล้วก็สิไป นี่เนาะนั่นไปติอ้วน เนาะหม้องแจผู้ชายนั่งเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ คนก็หลายพี่น้องมื้อนี้เต็มหอแจกเลยเนาะ ทั้งอยู่บ้านตัวเองแหน่ทั้งอยู่บ้านอื่นแหน่เนาะ เพิ่นมา พี่น้องเอ้ย คนที่เต็ม ไปไปโจมบ่สิง โจมขนมไปถวายได้บัดนี้พี่น้อง แต่ว่าพระเขาทิพย์จะถวายตอนเพลเนาะพี่น้องเนาะตอนสิบโมง ตามประเพณีหั่นแหละ จะต่างกันกับห่อข้าวประดับดินเนาะ การหยาดน้ำเนาะคันผู้ใดบ่ได้ถือหยาดน้ำมา ก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง ถือว่าได้หยาดนำกันเนาะ เพิ่นก็หยาดน้ำเต็ม หยาดทุกคนเนาะ หลังจากหยาดน้ำแล้วก็ไป อ่ากรวดน้ำเนาะพี่น้องทางคนไทยเอิ้นกรวดน้ำก็จะเอาไปเทใส่รากต้นไม้เนาะ เพื่อนำให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็เจ้าแม่ธรณีเนาะพี่น้องรับเอา เออ โอ้คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ เกือบเสียเกือบเสียสาวจอน โอ้สุดเหลืองบ่มื้อนี้ งามเด้อ จะมาถ่าสัมภาษณ์สาวเขียวคอนนี่มื้อนี้จะคือใส่สุดสีเขียวมา
สบายดีเอ้าซื้อข่อยเคี้ยวคอนข่อยก็ใส่แต่ว่าให้มันเข้ากับสีสัน
จะคือแบบเสียงสองบ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
บ่แม่นเสียงสองยังเสียง
เออเสียงปกติจะติ
ปกติเลยมันเขิน
<laughs> เจ้าสิเขินหยังบางหันเจ้าก็ได้ออกเลยบ่ต้องเขิน
ฮะ
ถ้าข้อยสิตามเจ้าไปเด้อนี่ถ้า
ข่อยบ่คือจังข่อยบ่เห็นเจ้าลง
ข้อยเห็นบ่เห็นจะได้ข้อยเอาลงตั้งแต่ปีเปิงเลย
มามาสิพามาใส่
คือนางกล้วยอันนี้ได้คือกล้วยตานี้นี่ฝน คือใด
คือว่า
เอาเบิ่งสาวฝนใส่เขา
บ่งามบ่
เขาถาดเนาะ
บ่งามบ่มื้อนี้
ก็งามอยู่คือกล้วยตานี้นี่ได้
มา
สมชื่อเจ้าอยู่ดอกเขียวขอนเนาะ
เด้อพ่อคนเอ้ยมากินข้าวซุมบูชาเด้อ
นี่ก็เป็นถาดของพ่อฝนเองเนาะเพิ่นได้เสียแต่โดนนะ
ลูกหลานมาลูกแล้วก็ละลูกไผ่เจ้าเมียกิ่งมาใส่ข้าวซุมบูชาหยาดน้ำใส่
ลูกไผ่ พี่สะใภ้เพิ่นเนาะ
พระบอกพระเวทมีพระบอกพระเวท โอ้ยอาบน้ำก่อนหกหลายเนาะมาก็บ่ได้มาบรบัดให้พ่อ
นั่นแหละ
อืม เดี๋ยวมา
เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยบ่ได้ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ
แม่น
พ่อ
นี่แหละสิให้
สาวเขียวค้อนพ่อกับแม่เพิ่นได้เสียตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะ
อ้ายนั่นเรียก แม่น แม่นเสียตั้งแต่ยังน้อย
มีแต่อ้ายแต่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเสียตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆแต่ข้อยยังน้อยๆพู้นแหละ แม่เสียแม่เสียแล้วแป๊บเดียวก็พ่อก็เสียพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวปีใหม่เพิ่นก็ออกเมือนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้มาเด้อ เอื้อยเอื้อยวันก็อยู่เรือนเนาะมาบ่ได้ ย่างยากไปยากมายากพี่น้อง เดี๋ยวบ่เขียวขอน
เบาแล้วไป
ไป
ใส่ขาบุษบ
ไปใส่ข้าวบูชาก่อนติ
แม่ปะ
ไปติ
ไป
แม่เจ้าอยู่ไส
แม่ขออยู่ตรง
โอ้คืออยู่ไกลแท้
อยู่คนละฝั่ง
ข้อยขี้คร้านย่างเดะนี่
เดี๋ยวสิหาย่าง
แม่กับพ่อเจ้าคืออยู่ไกลแท้อยู่บ้านใต้กับบ้านเหนือแล้วสิบ่คิดฮอดกันบ่ คืออยู่
เกโอซื้อให้
พอดีเข้ากับหญ้าเด้อนี่ สีคือกัน ถาดฝั่งเบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถาดแม่แม่ฝน สาวฝนก็อยู่เบื้องนี้เนาะ แล้วก็มาใส่ข้าวบูชา
ใส่ขาบุษบซ่า
เพิ่น เอฟ ซี บอกให้ข้อยมาเฮ็ดคลิปนำเจ้าแล้วฮะตอนนั้นฮะ
แม่นบ่
เออเพิ่นว่าเออเพิ่นว่า ให้เฮ็ดคลิปนำกันอีกเพิ่นว่าม่วนม่วนดีมื้อนะฮะ <laughs> ฝีมือตำบักหุ่งเจ้า
จะเอาลงอีดีบ่ขอสู้บ่เห็น
มาสาวเขียวค้อนเนาะ เอาลงอีหลีสาวเขียวค้อนไปนอนหลักแปด
พี่มาปิดไปสิ
เข้ากล้องแหน่ติ มีแต่ครูจอยมาสวัสดีครูจอย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อู้อิหยังอะนะ
พวกเขาใส่ซื่อ
<laughs> โอ้ สว่างไสวแท้เนาะ ปกติ เออเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเราใส่บาตรเดียวตอนนี้เป็นเพลเลยเฮ็ดขี้เกียจบ่ซะนน <laughs> โอ้ยขี้เกียจมีแต่เจียขาวดอกแนวนี้
มันแห้งอยู่แล้ว
โอ้แต่ข้าวตอนยังน้อยว่าสุกก็เฮ็ดใส่หมูไปใส่เบิด
ลงไปตัดใหม่
คือบ่เห็นหมู
ไปตัดไม้
ตัดไม้บ่
อืมไม้ไผ่ไม่เห็นหวังไฟ
ก็เจอกันตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ในมื้อนี้หั้นแหละในมื้อห่อข้าวสากเนาะ
ซื้อว่าพกมาให้เด่นเด้อสิซื้อน้ำ
บ่เล่นหรอกมันอันตราย เดี๋ยวสิหาเบิ่งมาจูด มีเงินเด้สิซื้อพลุมาจูด
บัวเขา อ้าวเสียง